สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จสำเภาเงินสำเภาทอง หลวงปู่ฮกนะคะ สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดราษฎร์เรืองสุขค่ะ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ออกเมื่อปีพ.ศ. 2556 ค่ะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนแร่นะคะ เดี๋ยวถ้าอิ่มไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตแล้วอิ่มจะลงข้อมูลไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ ถ้าใครสะดวกก็อ่านตรงคำอธิบายใต้คลิป ใครไม่สะดวกก็ค้นดูได้เลยในอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะคะฮอนกฮูกหรือหลวงปู่ฮกค่ะ องค์นี้นะคะเมื่อเทียบกับขนาดเหรียญ10 บาท จะเห็นว่ามีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปประมาณเท่าตัวนะคะ มีกล่องมาด้วยนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ